Station หนึ่งศูนย์หนึ่ง เสนอ The Big Content ช่วงคลินิกสุขภาพ ชีวิตจะสนุกถ้าร่างกายมีความสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของคลินิกสุขภาพนะคะในบ่ายวันนี้ตรงกับวันแม่แห่งชาตินะคะวันพฤหัสบดีที่สิบสองเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะวันนี้เราจะพบแพทย์จากโรงพยาบาลหัวเฉียวกันนะคะให้เข้ากับช่วงของวันแม่วันนี้เราคุยกับคุณหมอเจตนาวัฒนาธิฐานนะคะท่านเป็นสูตินรีแพทย์ศูนย์แม่และเด็กจากโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะพร้อมอยู่ในสายนะคะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นรายการจะได้มาพูดคุยกันในภาพประเด็นนี้ขอเจาะเรื่องการวิธีนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเพราะว่าเราคุยกันเนี่ยคือต้องบอกว่าหลายคนเข้าใจกันเป็นแบบนั้นนะคะว่าเอ๊ะเราป้องกันการตั้งครรภ์มันก็มีหลายวิธีนะและหนึ่งในนั้นที่หลายคนเชื่อว่าทำได้แล้วก็น่าจะได้ผลเนี่ยน่าจะเป็นการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดซึ่งน่าจะเป็นระยะที่ปลอดภัยละนะคะวันนี้เลยต้องถามคุณหมอก่อนเลยว่าการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยในความหมายนี่คือคือยังไงคะคุณหมอ
ก็คือถ้าถ้าถ้านับจริงๆเลยก็คือนับนับหน้าก็คือก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวัน
ค่ะ น่ะ
แล้วก็หลังเจ็ดก็คือหลังมีประจำเดือนเจ็ดวัน
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่า ส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยเข้าใจกันจริงๆว่ามันคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ก็คือหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นช่วงที่มีโอกาสมีเพศสัมพันธ์และตั้งครรภ์น้อยที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าการจะนำให้ถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องมีวันวันวันที่แน่นอนแล้วต้องเข้าใจก่อนว่าวันที่หนึ่งคือวันไหนวันสุดท้ายคือวันไหน
อืมเริ่มนับวันไหนเป็นวันที่หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ประจำเดือนมาเมื่อไหร่ ใช่ครับ
อืม
จะนับได้ถูกต้องครับผม
ค่ะ คือการนับระยะที่ปลอดภัยนั่นแหละแต่แต่มันถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการคุมกำเนิด ถูกไอ้ที่ที่ปลอดภัยจริงหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ก็คือการคุมกำเนิดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองอย่างนะมีใช้ฮอร์โมนกับไม่ใช้ฮอร์โมน
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างไม่ใช้ฮอร์โมนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นวิธีธรรมชาติเลยคือไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยสักอย่างเลย
ค่ะ
กับวิธีที่ใช้อุปกรณ์อย่างเช่นถุงยางหรือว่าห่วงคุมกำเนิดอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ไอการนับนับวันเนี่ยก็เป็นการคุมกำเนิดแบบธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย
อืม
ดีตรงที่ว่ามันง่ายเราสามารถนับวันได้แต่ว่า
ค่ะ
ความแม่นยำความชัวร์เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าวิธีอื่นและมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะกว่า
ค่ะ
มันเป็นวิธีสมัยโบราณที่เราใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
อืมอืม
มันเป็นวิธีแรกๆเลยที่เราใช้คุมกำเนิดกัน
ค่ะ นั่นหมายความว่าคือวิธีแรกๆสมัยที่ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็นับกันแบบนี้แต่ตะกี้ที่คุณหมอบอกว่าการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดถ้าเวลาที่เราจะเริ่มนับหนึ่งวันแรกของของการนับไปเจ็ดเนี่ยเรานับวันไหนอะคะคุณหมอถึงจะถูกต้องและปลอดภัยค่ะ
แต่ก็ต้องต้องต้องเข้าใจก่อนว่ารอบประจำเดือนที่สม่ำเสมอและถูกต้องคืออะไร
อือฮึ
อ่ารอบประจำเดือนสม่ำเสมอเราเริ่มนับจากวันไหนเรานับจากวันแรกของการมีประจำเดือนวันแรกที่ประจำเดือนไหลอันนั้นคือวันที่หนึ่ง
ค่ะอ๋อประจำเดือนไหล
แต่ส่วนใหญ่จะไปไปเริ่มนับกันวันสุดท้ายซึ่งอันนั้นมันผิด
ไม่ได้ใช่ไหมคะอ๋อต้องนับวันที่ประจำเดือนคุณมาวันแรกนั่นเองคือวันที่หนึ่งของในเจ็ดเนี่ยเออนับเริ่มวันที่หนึ่ง
ไม่ใช่ครับผม ใช่ แล้วประจำเดือนสม่ำเสมอคืออะไรประจำเดือนสม่ำเสมอคือระยะห่างระหว่างวันแรก ถึงวันแรกเนี่ยใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องว่าถ้าเดือนนี้มาวันที่หนึ่งเดือนถัดไปต้องมาวันที่หนึ่งถึงจะเรียกประจำเดือนสม่ำเสมอ
หืม ค่ะ
เพราะว่ารอบประจำเดือนของแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน
ต่างกันนะเอาเอายกตัวอย่างของดิฉันเองคุณผู้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆดิฉันก็ไม่ได้มาแบบตรง
ใช่บางคนก็ยี่สิบห้าวันมาทีบางคนก็สามสิบวันมาที
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าวันแถวๆนั้น
อืม ค่ะ มันจะไม่ห่างกันมาก
ถ้าถ้าเกิดมาเลขที่วันไม่ตรงกันเลยก็ต้องนับว่ามันระยะห่างเท่าไหร่ อย่างบางคนเนี่ยสามสิบสองวันมาทีวันที่ก็จะเลื่อนออกสองวันสองวันสองวันทุกเดือนอันนั้นก็ถือว่ามาสม่ำเสมอแต่บางคนก็จะเข้าใจผิดว่าอย่างนั้นนะคือไม่สม่ำเสมอเพราะวันที่ไม่ได้ตรงกัน
อืม ค่ะ อ๋อ
ซึ่งความจริงอันนี้คือสม่ำเสมอนะถ้ามันเลื่อนเท่ากันทุกเดือน
อืมเอาดิฉันก็เข้าใจผิด
แล้วนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดคืออะไรก็คือวันแรกของรอบเดือนก็คือวันที่หนึ่ง
ค่ะ
งั้นไปเจ็ดวันก็คือนับวันแรกของการมีเมนไปจนถึงวันที่เจ็ด
ค่ะ อืม
ก่อนมีเมน เจ็ดวันก็คือนับก่อนมีเมนเจ็ดวัน คือ
<laughs> เดี๋ยวเราพยายาม
คือคือมันเป็นวิธีสมัยโบราณนะนะ
ค่ะ อ่าฮะ
คือสมัยเนี้ยคือเราจะไม่นับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดแล้ว เราจะนับให้มันง่ายๆกว่านั้นหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยเราเอาเอาไว้เรียกง่ายๆ
ค่ะ อือฮึ
ปัจจุบันมันที่ที่เราใช้กันเนี่ยเราจะ ใช้วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดคือวันที่มีเพศสัมพันธ์และปลอดภัย
อืมอืม
วันที่แปดถึงวันที่สิบเก้าของรอบเดือนคือวันที่มีเพศสัมพันธ์แล้วมีโอกาสตั้งครรภ์
อืม
และหลังจากวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปคือวันที่มีโอกาสตั้งครรภ์น้อยถ้ามีเพศสัมพันธ์
อืม ค่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดคือระยะปลอดภัยหมายถึงว่าวันที่หนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
นับจากวันที่ประจำเดือนของเรามาหรือประจำเดือนของเราหมดวันแรก
มาวันแรก ใช่ครับผม
อ๋อ
คือไอ้ไอ้ concept พวกนี้มันมาจากไหนคือ ทำยังไงก็ได้ให้เรามีเพศสัมพันธ์ไม่ตรงกับวันที่ไข่ตก
วันที่ไข่จะตกง่ายที่สุดอือฮึ
การการที่เราจะตั้งครรภ์ได้ก็คือมีไข่ตกมาแล้วเรามีเพศสัมพันธ์น้ำเชื้อของผู้ชายเข้าไปแล้วผสมกัน วันที่ไข่ตกในหนึ่งรอบเดือนเนี่ยจะมีแค่วันเดียว
ค่ะ วันวันไหนคะ
ใช่ก็คือแล้วแต่คนแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ๋อ
ไข่เนี่ยจะออกมารออยู่ได้หนึ่งวัน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่ได้รับการผสมก็จะไม่เกิดการตั้งครรภ์ขึ้น
อืม
น้ำเชื้อผู้ชายสามารถเข้าไปรออยู่ข้างในช่องคลอดในมดลูกเนี่ยรอได้ประมาณมากที่สุดก็แค่ห้าวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในเดือนหนึ่งเนี่ยโอกาสที่เราจะมีเพศสัมพันธ์และตั้งครรภ์มันมีแค่ไม่กี่วันเองก็แค่วันสองวันแค่นั้นเอง
ค่ะ
เราก็ต้องนับยังไงก็ได้ให้มันไม่เจอวันไข่ตก เราจะรู้ได้ไงว่าวันไหนเป็นวันไข่ตก
อือฮึ
ก็คือปกติรอบเดือนรอบหนึ่งสมมติสามสิบวันเนี่ยฮะเราจะแบ่งเป็นสองช่วง
ค่ะ
คือช่วงแรกก่อนไข่ตก กับช่วงหลังหลังไข่ตก
อือฮึ
ช่วงหลังเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงทุกคนจะใกล้เคียงกันคือประมาณสิบสี่วัน
ค่ะ
พอไข่ตกปุ๊บไปอีกสิบสี่วันก็จะมีประจำเดือน
ใช่อ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นที่ต่างกันในผู้หญิงแต่ละคนที่รอบเราไม่เท่ากันเนี่ยคือช่วงแรกที่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาคำนวณเป็นวันที่ รอบที่สั้นที่สุด ที่จะมีเพศสัมพันธ์และตั้งครรภ์ได้บางผู้หญิงบางคนเนี่ยมีเพศมีประจำเดือนทุกยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็นช่วงแรกเจ็ดวันช่วงหลัง
ค่ะ
สิบสี่วัน
อ๋อไม่เหมือนกันอีกเนาะมันแล้วแต่บางคนนะเนี่ย
ใช่ใช่ว่า อืมใช่ฮะคือคือคำนวณมันคำนวณค่อนข้างยากอ่ะเขาถึงกำหนดมาเลยไง
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดจะใช้วิธีนัดนี้ได้ต้องเป็นผู้หญิงที่มีประจำเดือนค่อนข้างสม่ำเสมอคือประมาณยี่สิบหกถึงสามสิบสองวัน
ค่ะ
แล้วนับไปเลยเจ็ดวันแรกปลอดภัยแปดถึงสิบเก้าไม่ปลอดภัยหลังวันที่ยี่สิบถึงมีประจำเดือนปลอดภัย
งั้น ค่ะ
ซึ่งผู้หญิงน้อยคนที่จะนับแล้วทุกเดือนมันเท่ากันเป๊ะทุกเดือน
อืมมันไม่ค่อยมีอะที่จะเป๊ะเป๊ะวันมันก็เลื่อนอยู่แล้วแต่ว่าความเข้าใจ
ใช่ บางทีก็เลื่อนเข้าบ้างเลื่อนออกบ้างสองสามวัน
อืมไม่เหมือนกันอาจจะห่างสองวันวันวันที่ยิ่งไปใหญ่เลยมันจะไม่ตรงถ้าคุณหมอคิดอย่างบอกบอกวิธีการแบบนั้นอะถ้าสามสิบสองวันนี้คือคุณสม่ำเสมอเลยเพียงแต่ว่าจากตอนแรกอะของเดือนมิถุนาคุณอาจจะมาวันที่ห้าแต่พอเดือนกรกฎาคุณอาจจะมาวันที่เจ็ดหรือแปด พอเดือนสิงหาคมก็เป็นวันที่สิบอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นความสม่ำเสมอใช่ไหมคะคุณหมอเพราะว่ามันคือรอบสามสิบสอง
ใช่มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วการนับวันเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆขึ้นอยู่กับรอบประจำเดือนของเราในช่วงนั้นๆไอ้เจ็ดวันก่อนเจ็ดวันหลังเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีโอกาสตั้งครรภ์น้อยที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่แปลว่าไม่ตั้งครรภ์เนาะ
อ้าว <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่จะไม่ตั้งครรภ์นะคะมีโอกาส
อืม ใช่ครับเพราะว่าการคุมกำเนิดวิธีนี้มันค่อนข้างจะมีโอกาสผิดพลาดได้มาก
ค่ะ
คือคือถ้าตามสถิติที่เขาเก็บมาเนี่ยหนึ่งในสี่ก็ตั้งครรภ์
อือฮึโอ้หนึ่งหนึ่งในสี่นั่นแสดงว่ามันก็โอกาสเยอะเหมือนกันนะหนึ่งในสี่นะคุณหมอเนาะ
คือมันเป็นวิธี ใช่ครับคือคืออะไรก็ตามที่เราไม่อยากได้มันมักจะมาไง
อืม บางคนก็ใช้วิธีนี้ก็อาจจะพลาด
เพราะฉะนั้น คือคือวิธีนี้ความจริงแล้วเนี่ยเราอยากให้ใช้น้อยที่สุด ใช้ในกรณีไหนได้บ้างใช้ในกรณีที่เรามีข้อห้ามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะใช้การคุมกำเนิดวิธีอื่นอย่างเช่นใส่ถุงยางก็ไม่ได้แพ้ถุงยาง
ค่ะ อ่าใช่
หรือทานยาคุมฉีดยาคุมก็ไม่ได้มีอาการผลข้างเคียงเยอะ
ค่ะ
หรือว่ามีข้อห้ามทางศาสนาบางอย่างที่เราไม่สามารถใช้อุปกรณ์อะไรก็ตามในการคุมกำเนิดได้ถึงจะแนะนำให้ใช้วิธีพวกนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างชัวร์น้อยมากมีโอกาสตั้งครรภ์ได้สูงมากครับ
อือฮึ แต่ก็ยังเป็นความเข้าใจในความเชื่อของหลายๆคน เพราะคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมันปลอดภัย แต่ไม่ใช่ได้กับทุกคน อย่างที่คุณหมอบอกอ่ะ มันอยู่ที่วันตกไข่อะ
คือมันเป็น แค่โชคดีในรอบนั้นๆนะ
เออใช้คำว่าโชคดีก็ได้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีอย่างนี้ทุกรอบหรือเปล่า
<laughs> ใช้คำว่าโชคดี
แล้วอีกอย่างในเมื่อมันมีวิธีที่สมัยนี้มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นเยอะและปลอดภัยกว่านั้นเยอะ
ค่ะ
แล้วเราก็ควรจะเลือกวิธีที่มันปลอดภัยมากกว่า
อืมอืม
ยกเว้นถ้ามันมัน ไม่มีอย่างเช่นเราอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรเข้าไปถึงร้านขายยาซื้อถุงยางไม่ได้ซื้อยาคุมไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าจะใช้ก็พอใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องนับวันให้ถูก เท่านั้นเองครับ
อืมอืมเอ่อเรื่องนับวันเนี่ยนับให้ถูกเนี่ยเชื่อว่าบางคนอาจจะได้ไม่ไม่ได้เป๊ะด้วยซ้ำไปคุณหมอเพราะบางคนจำไม่ได้หรอกว่ามันมาตอนไหนอย่างไรอย่างเงี้ยมันจะคลาดเคลื่อนไปหน่อยอ่ะ
ใช่และอีกอย่างคือไอ้เรื่อง หลังมีประจำเดือนเจ็ดวันนี้บางคนก็เป็นปัญหาก็คือผู้หญิงบางคนสองสามวันประจำเดือนก็หยุดแล้ว
อืมอืม
ผู้หญิงบางคนอ่านห้าหกวันเจ็ดวัน
เจ็ดวันแปดวันก็มีนะคะ
ก็กลายเป็นโอ๊ยเดี๋ยวต้องรีบมีเพศสัมพันธ์นะเดี๋ยวมันจะเลยเจ็ดวันไปแล้วกลายเป็นฝ่าไฟแดงไปอีกพวกนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงการติดเชื้อของผู้หญิงด้วยนะครับ
เออ นะเอ่ออย่างฝ่าไฟแดงนี่ก็ไม่ได้นะคุณหมอเนาะมันก็อันตรายมันเสี่ยงต่อโรคใช่ไหมคะ
ไม่ควรช่วง ช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ปากมดลูกผู้หญิงเปิดเพื่อให้เลือดข้างในมันไหลออกมาพอปากมดลูกมันเปิดมันก็มีโอกาสที่เชื้อมันจะย้อน
ค่ะ
กลับเข้าไปจากทางช่องคลอดขึ้นไปได้
อือฮึ ค่ะ
ยิ่งถ้าคู่นอนเรามีความเสี่ยงพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรืออะไรพวกนี้มันก็ยิ่งจะเพิ่มความเสี่ยงจุดนี้เข้าไปครับ
อืมอืม งั้นแสดงว่าโดยโดยรอบเนี่ยถ้าจะมีจริงๆอ่ะถ้าคุณจะนับจริงๆอ่ะมันก็มีเพศสัมพันธ์ได้เพียงแค่ในช่วงที่ประจำเดือนหมดแล้วช่วงใกล้ๆเลยอ่ะเท่านั้น
แค่ช่วงสั้นๆ
สั้นๆเลยอะค่ะคุณผู้ฟัง เออเพราะจากนั้นก็คือมันจะเพิ่มความเสี่ยงเลยทันทีอ่ะเท่าที่ฟังดูมัน งั้นแสดงว่าคุมกำเนิดแบบนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดทำให้ไม่ท้องจริงหรือไม่เนี่ยคำตอบนี้ก็คือ เออมันไม่ชัวร์
จริงแต่ว่ามีความชัวร์น้อย
อืม
คือวิธีที่ไม่อยากให้ใช้เลยในปัจจุบันสองวิธีคือการนับวันเนี่ยแหละครับแล้วก็การใช้วิธีหลั่งภายนอกพวกนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อหลังภายนอกอ๋อหลังนอกอันนั้นก็อันตรายใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเอ้ยก็ไม่ได้มีผสมน้ำเชื้อไปนี่
ใช่ครับ คือปกติเนี่ยผู้ชายเวลายิ่งอายุเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ปริมาณตัว เชื้อสเปิร์มอสุจิที่มันปนไหลออกมาระหว่างทางก่อนถึงเส้นชัยเนี่ยมันจะออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถึงแม้ทำกันแป๊บเดียวยังไม่ยังไม่ทันถึงจุดสุดยอดหรือว่าอะไรมันก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้แล้วเพราะว่ามันมีเชื้ออสุจิเนี่ยมันเล็ดลอดออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นคือมันเป็นวิธีที่ไม่ชัวร์อย่างสมัยนี้การจะมีลูกหนึ่งคนมัน
อืม
ก็
ค่ะ
มีปัจจัยอย่างอื่นเยอะแยะ
อืม
ถ้าเราไม่ตั้งใจคุมกำเนิดให้ดีแล้วเกิดมีตอนเราไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะยุ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าก็อยากให้ใช้ทางเลือกในการคุมกำเนิดที่ดีกว่ามากกว่า
จริงๆค่ะ งั้นแสดงว่าคุณหมอไม่ไม่ไม่สนับสนุนแหละคือไม่เห็นในเรื่องของ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ย คิดว่ามันเสี่ยงไป
ใช่ครับแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆก็ใช้วิธีนี้เพราะเพราะอย่างที่บอกก็มีบางคนไข้บางคนจำเป็นจริงๆเช่น
จำเป็นก็ได้อยู่
อย่างเรื่องศาสนาเนี่ยบางคน
ค่ะ
ก็เคร่งมากแล้วก็
ต้องเว้นน่ะอืม
ห้ามใช้วิธีไหนเลยก็อาจจะต้องใช้วิธีนับวัน
ค่ะ
มาแทนเพียงแต่ต้องนับวันให้ถูกอย่างที่แจ้งไป
อือฮึ แต่แต่ที่ที่ได้ได้ข่าวมาส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงของวัยรุ่นที่เขาจะคิดแบบนี้นะคะว่าใช้วิธีนี้นับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยวัยรุ่นนี่ก็เป็นวัยเจริญพันธุ์ด้วยยิ่งยิ่งเสี่ยงใหญ่เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับยิ่งมีโอกาส
อืม
ตั้งครรภ์ได้เยอะเพราะส่วนใหญ่ก็มักจะนับกันผิดแล้วก็
ค่ะ
มักจะไม่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมอืมเราก็จะเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมอยู่นะคะก็มีโอกาสที่อาจจะตั้งครรภ์สูงได้แต่ถ้าจะทำจริงๆ
อย่างวัยรุ่นเนี่ยบางทีจะมีความเสี่ยงเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เยอะถ้าไม่ได้ไม่ได้ใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบที่มีอะไรป้องกันอย่างเช่นถุงยางเนี่ยบางทีก็ยิ่งทำให้เสี่ยงติดโรค
อืม ค่ะ
ได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ ข้อเสียเยอะกว่านะคะ <laughs> เท่าที่ฟัง
เยอะความชัวร์น้อยครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ควรจะต้องนับให้ถูกที่แจ้ง
อืมอืม นะคะอ่ะจริงๆแล้วในส่วนของวิธีการคุมกำเนิดที่นิยมใช้และคุณหมออยากแนะนำว่ามันปลอดภัยน่าจะเป็นวิธีนี้คือคือวิธีไหนบ้างคะคุณหมออืม
อย่างที่เราจะแบ่งเป็นสองอย่างคือ ใช้ฮอร์โมนกับไม่ใช้ฮอร์โมนถ้าไม่ใช้ฮอร์โมนที่แนะนำก็คือใส่ถุงยาง
ค่ะ
อันนี้ง่ายสุด แล้วก็คุมหลายครั้งไปได้เลย ถ้าใช้ถูกต้องเนี่ยความชัวร์ก็ไม่ได้ต่างจากวิธีอื่น
ค่ะ
ของสมัยใหม่ อีกวิธีหนึ่งที่ไม่ใช้ฮอร์โมนก็คือมีการใส่ห่วงอนามัยแต่นี้ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับคนที่เคยคลอดบุตรแล้ว
อืม ห่วงอนามัย
แล้วก็ต้องการคุมกำเนิดหลายๆปี
ค่ะ
มันจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาใส่เข้าไปในโพรงมดลูกครับเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์
ค่ะ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วเนาะในสมัยนี้เนาะคุณหมอเนาะหรือว่ายังมีอยู่คะ
สมัยนี้ก็ยังยังใช้กันอยู่แต่ว่าอาจจะจะไม่ค่อยเคยได้ยินกันแต่ว่าเป็นวิธีที่ชัวร์มากวิธีหนึ่ง
อ๋อเหรอ ค่ะ
ส่วนถ้าใช้ฮอร์โมนที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือกินยาคุมกำเนิด
ค่ะแต่บางคนอาจจะกินไม่ได้แพ้อย่างเงี้ยนะ
กินยาคุมกำเนิด แล้วก็ฝังยาคุมกำเนิด
อ๋อฝังด้วย
ใช่ครับผมมันก็มันก็จะต่างกันไปแต่ละวิธี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดใช้ถูกต้องเนี่ย ยากินยาฝังยาฉีดเนี่ยผลการคุมกำเนิดนี่แทบจะไม่ต่าง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ
ค่ะ แต่อย่างการคุมเนี่ย คุมกำเนิดแบบบางทีเนี่ยเขาก็ฝังไปเป็นเดือนใช่ไหมคะคุณหมอบางที
ถ้าฝังนี่เป็นปี
เป็นเป็นระยะ เห็นบอกว่าฉีดก็มีนะคะฉีด
สามปีถึงห้าปี
อืม
ใช่ครับพวกนี้มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาการออกฤทธิ์ ถ้าฉีดก็ทุกสามเดือนส่วนใหญ่จะทุกสามเดือนสมัยนี้แล้วก็ฝังไปอยู่ได้สามปีห้าปี
อือฮึ ค่ะ
ยิ่งยาที่ออกฤทธิ์ได้นานก็ยังมีการผลผลที่คุมกำเนิดที่ชัวร์ยิ่งขึ้น
อืม แล้วเราแล้วคนอย่างวิธีฝังหรือว่าวิธีฉีดเนี่ยเวลาที่เราตั้งใจจะมีลูกแล้วมันจะเป็นหมันไหมมีคำพูดว่าอาจจะเป็นหมันได้นะถ้าเป็นแบบนี้เพราะคุณไปฝังไว้ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยนะคุณหมอ
คือยาแผนปัจจุบันเนี่ยเรา ทำการวิจัยทำการทดลองในมนุษย์และใช้มานานแล้วถ้ามันเกิดก่อให้เกิดผลเสียกับร่างกายก่อให้เกิดเป็นหมันเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่ได้นำมาใช้
อ๋อ
นะ
ค่ะ
เพราะว่าคือคือบางคนอาจจะทำให้เข้าใจผิดเพราะว่าอะไรบางคนถ้าทานยาคุมนานๆ
อือฮึ
ฝังยาคุมนานๆหรือว่าฉีดยาคุมนานๆเนี่ยบางทีหลังหยุดใช้เนี่ย
อืม
จะ ใช้เวลาในการกลับมาไข่ตกตามปกติแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคน สองสาม เดือนก็กลับมาตั้งครรภ์ได้ปกติแหละบางคนนานกว่านั้นทำให้เข้าใจว่าเออมันทำให้เราเป็นหมันนะทำให้เรา
อือฮึ
มีบุตรได้ยากนะซึ่งความจริงไม่ใช่ หรืออีกอย่างหนึ่งบางคนใช้ยาคุมไปนานๆฉีดยาคุมไปนานๆอายุแก่ตัวขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ค่ะ
การที่น้ำหนักเกินเนี่ยก็ทำให้ไข่ไม่ตกตามปกติ
ค่ะ
พอหลังหยุดคุมกำเนิด ก็กลายเป็น อ้วนน้ำหนัก มากเกินปกติไข่ไม่ตกตามปกติ ทำให้มีบุตรยากเลยกลายเป็นมาโทษว่าเอ๊ะเป็นผลจากยาหรือเปล่าซึ่งความจริงไม่ใช่
อันนี้เป็นเป็นผลข้างเคียงใช่ไหมคะที่อ้วนขึ้นอะไรบางคนเนี่ยอ้วนขึ้นเวลา
คือยาสมัยใหม่เนี่ย ยาทั้งยาทานยาฉีดยาฝังเนี่ยผลอ้วนน้อย
อ๋อน้อยแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับน้อยมากส่วนใหญ่อ้วนเนี่ยเราเกิดจากการกินเพียงแต่ว่า
อ่ะอย่าอย่าโทษยาคุม <laughs> นี่คือพฤติกรรมของคุณเอง
ใช่คือด้วยด้วยความที่ผู้หญิงบางคนก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างผิดหมดยกเว้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมีพอมีอะไรให้โทษก็จะโทษ
โอเค
ก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อมันเป็นจากยาแล้วเราก็จะไม่แก้ไขแล้วมันก็เลย
ค่ะ
กลายเป็นแก้ไขไม่ได้ต่อไปพอคิดว่าเป็นจากยาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันมันน้ำหนักขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่ไม่เยอะถ้าขึ้นเยอะๆนี่
อือฮึ
ก็เป็นจากเรา
งั้นแสดงว่าคุณหมอกำลังจะบอกว่าถ้าน้ำหนักขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าผลที่ทำให้เราอ่ะถ้าเราน้ำหนักเยอะเนี่ยการมีลูกมันจะยากเหรอคะหรือมันมันถึงท้องยาก
มันก็จะยากขึ้นครับ
อ๋อ น้ำหนักเยอะ
การที่มีน้ำหนักตัวมากเกินหรือน้ำตัวน้ำหนักตัวน้อยเกินเนี่ยก็มีผลกับการตกไข่ก็จะมีผลกับการตั้งครรภ์ได้เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ อืมอ่ะงั้นเราไม่ต้องไปโทษยาคุมนะคะเพราะสมัยใหม่เนี่ยคือเขาปรับเปลี่ยนจะคิดแบบเดิมไม่ได้นะคะมีให้เลือกเยอะด้วยนะคะสำหรับวิธีคุมกำเนิดหรือว่ายาคุมหรือว่าจะฉีดจะฝังอะไรอย่างที่คุณหมอแนะนำไป นะคะ คุณหมอคะ แต่ แต่สมมติว่าพูดถึงนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดหากอยากมีลูกน้อยเนี่ย สามารถที่จะใช้วิธีการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดได้หรือเปล่า หรือสามารถใช้วิธีนับแบบอื่นได้อีกอะคะคุณหมอ
ก็คือมันก็มันหลักการเดียวกันเนาะ
เอาเหรอคะ
วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดโอกาสท้องน้อยเพราะฉะนั้นหลังวันที่เจ็ดไปก็จะโอกาสท้องได้เยอะ
หลังวันที่เจ็ด อือฮึ
กว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่า ถ้า ถ้าถ้านับอย่างเงี้ยมันจะคร่าวๆเกินไปทำให้ช่วงที่มีระยะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์แล้วตั้งครรภ์ได้เนี่ยมันจะเป็นกว้าง อย่างที่บอกวันที่แปดถึงสิบเก้า
แปดถึงสิบเก้านั่นแหละ ไม่ปลอดภัยนั่นแหละ คือสามารถมีอาจจะมีลูกน้อยได้ตอนนั้น อืม
ใช่แต่ว่าความจริงๆแล้วมันก็แค่วันเดียวเท่านั้นเอง ที่มีเพศสัมพันธ์แล้วตั้งครรภ์ได้คือวันที่ไข่ตกงั้นถ้าเกิดเรานับเพื่อ นับเพื่อที่จะให้ตั้งครรภ์เนี่ยเราจะนับอีกแบบนึง
เอาไม่เหมือนกัน
อย่างที่บอกไปว่า อ่ารอบประจำเดือนแบ่งเป็นช่วงแรกกับช่วงหลังใช้ไข่ตกแบ่งกลาง
ค่ะ
ช่วงหลังสิบสี่วันคงที่ช่วงแรกต่างกันในแต่ละคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเรารอบยี่สิบแปดวันมาที
อือฮึ
ก็จะแบ่งกันวันที่สิบสี่ นะสิบสี่หน้ากับสิบสี่หลัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันที่มีเพศสัมพันธ์และมีโอกาสตั้งครรภ์มากที่สุดก็ช่วงวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้มีโอกาสที่สุด
ก็ก็คือเอาจำนวนจำนวนรอบวันรอบประจำเดือนของเราครับมาลบออกสิบสี่
ค่ะ
จะได้ช่วงวันช่วงนั้น
อ๋อ ถ้าคุณอยากจะ จะตั้งครรภ์ เออ อยากจะท้อง อยากปล่อย ปล่อยให้ท้องแหละ เออ อยากจะรู้ว่าช่วงไหนที่ ที่จะขยันและจะมีลูกน้อยในช่วงนั้นเลย เออ เข้าใจละ
ก่อนถึงวันนั้นก็งดมีเพศสัมพันธ์ไว้ปริมาณน้ำเชื้อความเข้มข้นน้ำเชื้อเนี่ยสูงที่สุด
อ๋อ อันนี้เกี่ยวด้วยเหรอคะคุณหมอ ถ้าเรางดไว้ก่อน แล้วก็ค่อยไปมีช่วงที่ไข่ตก อาจ อาจจะในช่วงระยะไข่ตกอ่ะ เออ
ครับถ้าถ้าถ้าหลั่งบ่อยๆเนี่ยปริมาณความเข้มข้นมันก็จะน้อยกว่า
อือฮึ
ถ้าหลังถ้าถ้าผู้ชายมีเพศสัมพันธ์แล้วก็หลั่งน้ำเชื้อบ่อยๆอย่างทุก
อืม
สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยความเข้มข้นมันก็จะน้อยกว่าคนที่
ค่ะ
งดมีเพศสัมพันธ์มา สี่ห้า วัน
ค่ะ
เหมือนกับบางทีตอนที่เราไปตรวจคลินิกมีบุตรยากถ้าจะให้สามีไปตรวจเนี่ยก็ต้องงดมีเพศสัมพันธ์หลายวันกว่าจะไปตรวจได้เพื่อที่จะให้รู้ความเข้มข้นของน้ำเชื้อที่แท้จริง
ค่ะ อือฮึ อืม โอ้ นี่มันมีวิธีเนาะ แต่แสดงว่าโดย โดยภาพรวมคือการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเพื่อไม่ให้ท้องกับการที่เราจะนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเพื่อให้จะให้ท้องเนี่ย อาจจะมีแตกต่างกันหน่อยนึง
ใช่ครับมันก็คือนับยังไงไม่ให้เจอวันไข่ตกนะ
เออ ค่ะ มันก็สลับกันนั่นแหละ ตรงข้ามกันเออ
ใช่เพียงแต่ว่าถ้านับไม่ให้ท้องเราก็จะเผื่อเยอะๆหน่อย
ค่ะ นะคะ อ่ะ
ใช่ครับ
ท้ายนี้คุณหมอมีคำแนะนำอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณผู้ฟังบ้างไหมคะ เรื่องของการคุมกำเนิดเชิญเลยค่ะ
ครับผมก็สมัยนี้เวลามีลูกเราก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะที่มันก็มีง่ายๆแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกได้เอง
อืม
ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เราก็
เริ่มที่จะมีบางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์กันเยอะมากเลยนะคะคุณหมอคิด
ใช่ เราก็ทำงานกันนอกบ้านบางที
แล้วคิดอีก อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แบบไม่ได้พร้อมเสมอไปการมีบุตรหนึ่งคน ก็ต้องใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเงินจำนวนเยอะต้องอาศัยความพร้อมจริงๆ ทุกวันนี้ชีวิตมนุษย์ก็ยาวยืนยาวขึ้นเรื่อยๆเนาะอายุขัยเฉลี่ยก็หกสิบเจ็ดสิบเราไม่จำเป็นต้องรีบมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ให้เราพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทั้งอะไรบ้างพร้อมทั้งครอบครัว
ค่ะ
พร้อมทั้งเงินพร้อมทั้งความรักความรับผิดชอบและเวลา
ค่ะ
ถึงตอนนั้นค่อยมีบุตรก็ได้ ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะมีบุตรตอนนี้เราก็ควรจะคุมกำเนิดด้วยวิธีที่เรามั่นใจและชัวร์ที่สุด
อืม
เพื่อที่จะได้ให้เราตั้งครรภ์ในเวลาที่มันเหมาะสมจริงๆถ้าวิธีไหนที่ดีที่สุดที่เราสามารถเลือกใช้ได้ให้เลือกวิธีนั้น
ค่ะ
ครับผม
อืมตะกี้นิดนึงค่ะคุณหมอคุณหมอบอกว่า อย่าเพิ่งมีอายุยังน้อยสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่จะมีลูกเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเกินห้ามเกินสามสามห้าสามแปดแต่แต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าคะในเรื่องของอายุคุณหมอ
คือยิ่งอายุเยอะยิ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆก็จะมีความเสี่ยงที่จะมีลูกที่ไม่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ครับแต่ว่ามันเยอะไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น
ยังเหมือนกันใช่ไหมคะ อือฮึ
อายุเยอะเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อห้ามในการตั้งครรภ์
ค่ะ
เพราะว่าสมัยนี้เรามีเทคโนโลยีต่างๆนานาที่เราสามารถตรวจความผิดปกติต่างๆนานาได้ตั้งแต่ แม้แต่ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ หรือแม้ก่อนเด็กฝังตัวหรือว่าตั้งแต่อายุครรภ์ยังน้อยๆได้
ค่ะ
เมื่อเขาตรวจได้ คือมันมันไม่ได้เยอะมากจนขนาด ที่ว่าโอ๊ยถ้าอายุเกินสามสิบห้านะเราไม่ควรตั้งครรภ์แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะสมัยนี้มันมีปัจจัยต่างๆเข้าเข้ามามีผล
ค่ะ
กับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้ามีลูกว่าพร้อมอายุไม่ได้เยอะมากมันก็โอเค
ค่ะ ไม่เสี่ยง อ่านะคะโอเควันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวิธีนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดใช้ได้จริงหรือนะคะคำตอบ จากทางคุณหมอสูตินรีแพทย์ศูนย์แม่และเด็กโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะเราพูดคุยกับนายแพทย์เจตนาวัฒนาธิษฐานนะคะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้แต่คุณหมอก็ไม่อยากแนะนำนะคะเรื่องของการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเพราะว่าก็ถือว่ามันมีความเสี่ยงนะคะถือว่ามันมีความเสี่ยงทำให้เราอาจจะตั้งครรภ์ได้การนับระยะปลอดภัยแบบหน้าเจ็ดหลังเจ็ดที่ว่าเนี่ยมันเป็นวิธีที่ไม่ใช่ว่าจะสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับใครที่คิดจะทำแบบนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆคุณหมอไม่แนะนำค่ะ เพราะมันยังมีปัจจัยอื่นๆอย่างวันไข่ตกเนี่ยค่ะซึ่งร่างกายผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยจะมีวันไข่ตกที่ไม่เหมือนกันอยู่ละ หากในช่วง เจ็ดหลังเจ็ดเนี่ยเป็นช่วงที่ไข่ตกก็ย่อมมีโอกาสปฏิสนธิแล้วก็เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็นอกจากนี้ถ้าคุณนับระยะปลอดภัยก็ยังถือว่าไม่เหมาะนะคะสำหรับการนำมาใช้ในวัยรุ่นนะคะเพราะว่าเป็นช่วงวัยที่เจริญพันธุ์ด้วยวัยรุ่นเนื่องจากว่าจะมีไข่ตกบ่อยกว่าวัยอื่นๆนะคะก็จะทำให้มีโอกาสในการตั้งครรภ์สูงด้วยนั่นเองนะคะไม่แนะนำใช้วิธีอื่นดีกว่าอาจจะเป็นการสวมถุงยางอนามัยคุมกำเนิดยายาคุมกำเนิดฉีดหรือฝังฝังนี่ก็ได้นานหน่อย สามถึงห้า ปีหลังจากนั้นหลายคนไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวฝังเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวกินเนี่ยนานๆไปกว่าเราจะพร้อมพอเราปล่อยให้มีลูกน้อยเนี่ยอาจจะเป็นหมันได้คุณหมอว่าวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะแล้วก็อายุก็สำคัญอายุมากก็เวลามีลูกเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ามันก็เสี่ยง เสี่ยงผลอายุมากมีลูกมันก็จะมีผลต่อลูก ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราพบแพทย์เป็นประจำไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาพักแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตข่าวสุขภาพกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ